เขาบอกว่าถ้าทุเรียนปีแรกเนี่ยไว้ลูกเนี่ย4ต้นแล้วถ้า4 ปี100 ลูกเนี่ยเขาฟันธงว่าตายนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะตายไหมไอ้ต้นเนี้ยถ้าเราไว้100 ลูกนะครับใส่ปุ๋ยต้นทั้ง 6-7 โล แล้วเรามาดูกันว่ามันจะติดดกขนาดไหนและที่สำคัญที่สุดนะครับมันจะเหลืออยู่เท่าไหร่แล้วต้นจะตายไหมนะครับเพื่อยืนยันว่าปุ๋ยเขาเพชรตัวนี้ ไว้ดกแล้วต้นไม่ตายครับนะ เอาละครับก็มาสวนพี่ติ๋มนะครับสวนทุเรียนอายุ 4 ปีให้ผลผลิตปีแรกแล้วก็ปีนี้พี่ติ๋มจะไว้ดกๆเลยดกเท่าไหร่เอาไว้เท่านั้นเพราะปีนี้ราคาแรงแล้วก็อาศัยใส่ปุ๋ยเยอะนะครับต้นหนึ่ง 6-7 โลต่อต้นลูกดกใส่ดกลูกเยอะใส่เยอะนี่ฮะดูครับดูติดครับดูขั้ว นี่ขั้วใหญ่เท่านิ้วโป้เลยนะ อวบมากนะครับเดี๋ยวต้นหนึ่งก็จะใส่ปุ๋ยเยอะมากนะครับดกทุกต้นต้น 4 ปีปีนี้จะกะเอาให้เต็มที่ทั้งหมด700 ต้นครับ นะครับ700 ต้นนะครับและที่สำคัญนะครับเนี่ยถ้าเป๊ปซี่ถอยออกมานี่ตอนนี้ยอดอ่อนเดินเต็มที่เลยแต่ก็ไม่ได้มีผลต่อลูกนะครับ นะมาเดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆหลายๆต้น ต้นนี้ก็โดนนี่ใบอ่อนเพสลาดนะ กลัวจังเลยเนี่ยใบอ่อนแต่ถ้าอาหารถึงไม่ต้องกลัวครับ นี่ อาหารถึงไม่ต้องกลัวครับ เนี่ยฮะลูกกลมนี่เบอร์ A เนี่ยนะนี่ลูกนี้ เบอร์ A นะครับนี่ A แน่นอนครับหัวดอกครับ สวยทุกลูกเลย A นู่น2 ลูก3 ลูกเลยครับ เบ่งทุกลูกนะครับทั้งที่มีใบอ่อนด้วยนะครับ แล้วก็ลูกเต็มเลยนะต้นหนึ่งก็ประมาณ40-50นะครับแต่ว่ามีบางต้นก็70-80แล้วแต่เลยนะครับ แต่แตกใบอ่อนทั้งสวนนะ อันนี้ก็มีโดนลมมั่งแต่ลูกเบ่งไม่หยุดครับเนี่ย ลูกเบ่งไม่หยุดครับนี่ลูกนี่น่าจะเป็นหัวดอกนะครับ นะฮะสวยทุกลูกนะครับ นะจะพวงจะเดี่ยวจะคู่ได้หมดครับเบ่งทั้งหมดเลย นะครับเบ่งทั้งหมดเลย นะครับ นี่ก็แตกใบอ่อนทั้งหมดเลยนี่กำลังเพสลาดนะครับ นี่ถ้าให้แป๊บนี่ครับเดี๋ยวแป๊บซี่เข้าไปถ่ายนะลองดูดกทุกลูกขั้วใหญ่ทุกลูกครับแล้วก็ นะ สมบูรณ์ต้นหนึ่ง40 50 60มี70มี80มี100มีครับ นะ100ก็มี นะครับ ดกมากๆขั้วยาวนะครับไม่ได้ทำสารนะครับต้นส่วนนี้ใช้ K2 100% เลยเรื่องของการออกดอกนะครับออกดอกเสมอ นะครับ3 4 5 ต้นหนึ่ง6-7 โลนะครับให้เป๊ปซี่ถ่ายที่ดินให้ดูเลยครับไม่มีเม็ดเคมีนะเขียวๆนั่นปุ๋ยเขาเพชรนะต้นหนึ่ง6-7 โลนะ จะแบก60 70 ลูก80 ลูกนี่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะหน่อยนะครับ ป้องกันโรคไม่มีโรครากเน่าแล้วก็ใบไหม้นี่แทบจะไม่มีแล้วนะ ตอนแรกยังมีใบไหม้มั่งตอนนี้ไม่มีใบไหม้แล้วใบเขียวนะครับไม่เชื่อลองหันด้านซ้ายแบบซี่ไปนะครับนะฮะต้นใหญ่ๆนะไม่มีใบไหม้เลย นะไม่มีใบไหม้เลยนะต้นใหญ่ต้นนั้นนะ นะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาต้นนี้เป็นต้นไฮไลท์ นะครับ เดี๋ยวเราจะต้นนี้เป็นต้นไฮไลท์เพราะว่าต้นนี้พี่ติ๋มใส่อยู่ประมาณต้นละ7 โล 10 วันครั้งนะครับแล้วจะทำสถิติว่า ต้นหนึ่งจะไว้100 ลูกจะไว้ได้ไหมจะเหลือเท่าไหร่แล้วที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่าถ้าทุเรียนปีแรกเนี่ยไว้ลูกเนี่ย4ต้นถ้า4 ปี100 ลูกเนี่ยเขาฟันธงว่าตายนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะตายไหมไอ้ต้นเนี้ยถ้าเราไว้100 ลูกนะครับใส่ปุ๋ยต้นทั้ง 6-7 โลทุก 10 วันครั้งฉีดฮอร์โมนนะครับช่วงผลอ่อน K2 นะครับช่วงขยายผล KT ถ้ามีใบอ่อนนะครับ 2T บวกกันเลยนะครับนะแล้วเรามาดูกันว่ามันจะติดดกขนาดไหนและที่สำคัญที่สุดนะครับมันจะเหลืออยู่เท่าไหร่แล้วต้นจะตายไหมนะครับเพื่อยืนยันว่าปุ๋ยเขาเพชรตัวนี้ ไว้ดกแล้วต้นไม่ตายครับนะฮะวันนี้วันที่ 8 มีนาคม 2567 นะครับบันทึกเอาไว้เลยนะครับแต่ให้ดูที่ดินได้เลยว่าปุ๋ยยังเต็มอยู่เลยที่โคกของดินนะครับมีแต่จุลินทรีย์ขึ้นมีแต่ปุ๋ยเขาเพชร 345 ไม่มีเคมีแม้แต่เม็ดเดียวเพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะครับนะมีทั้งจุลินทรีย์เขียวๆมีทั้งปุ๋ยกำลังละลายนะครับกินต่อเนื่องนะครับที่โคนไม่มีโรคเลยไม่มีการเน่าคอดินเลยนะครับเรามาจับเวลากันไว้วันนี้วันที่ 8 นะครับมีนาคม 2567 นะครับ เดี๋ยวตอนขยายผลเป็นยังไงตัดลูกแล้วเป็นยังไงต้นนี้จะได้เงินเท่าไหร่เอากันอย่างนั้นเลยแล้วตัดลูกไปแล้วต้นนี้จะตายไหมท่านจับภาพนี้ไว้ครับนะฮะเดี๋ยวเจอกันครับ